สตูลก่อน
รู้สึกยังไงใช่ไหมคะตอนนี้ก็
อ่าฮะ
ยังช็อกอยู่ค่ะแต่ก็ยังช็อกอยู่แต่ก็ดีใจค่ะตอนนี้ก็กลับมาดีใจมากๆแล้วนะคะ
ทำไมถึงเลือกน้องไนเป็นสตูล
ค่ะ ทำไมถึงเลือกน้องไนท์ใช่ไหมคะ ก็ จากการเก็บตัวค่ะน้องก็เต็มที่ในทุกกิจกรรมนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นก็คือ performance นะคะน้องก็ค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์ใช่ไหมคะแล้วอย่าง จริงๆชอบน้องในรอบห้องดำ ในรอบห้องดำค่ะมีความรู้สึกว่า ตอนที่น้องเข้าห้องดำอะค่ะน้องสามารถแบบ เข้าถึงเข้าถึงเข้าถึงคนที่อยู่ตรงหน้าค่ะได้แบบ ขัดใจมากๆนะคะแล้วก็อย่างในคืนนี้ก็น้องก็สมมงทั้งคู่นะคะ
ทีมนะครับทำไมตัดสินใจเลือกน้อง
สำหรับครีมใช่ไหมคะจริงๆก็คือเห็นน้องมาหลายเวทีแล้วนะคะแล้วก็ ชอบมาตลอดนะคะจนกระทั่งวันนี้ก็คือได้เห็นด้วยตาเนื้อนะคะก็คุยกับน้องหลายครั้งก็เหมือนกันค่ะก็คือทัศนคติน้องดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านนะคะแล้วก็การตอบคำถามต่างๆนะคะตอนที่เราเก็บตัวน้องก็ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ
อือฮึ น้องไนครับรู้สึกยังไงว่ามงตัวนี้ก็เป็นของเราแล้ว
ตอนนี้รู้สึกโล่งใจแล้วก็ดีใจมากๆสำหรับมง มิสยูนิเวิร์สสตูล เพราะว่าตลอดการเก็บตัวหนูก็คือตั้งใจมากๆแล้วก็ทำเต็มที่ทุกวันเพื่อให้มีเห็นว่าเราก็มีศักยภาพที่จะสามารถมงและพามงสตูลไปไกลถึง
อือฮึ
top Universe ได้เลย
ตอนมายืนสาม เราคิดไหมว่าเราจะเป็นสตูลหรือเป็นสงขลาครับเพราะว่าในใจเราก็ต้องคิดอยู่แหละ
ใช่ ตอนมายืมสามในใจก็คือคิดมงสงขลามงสงขลาแต่ได้สตูลก็ดีใจมากๆเช่นเดียวกันค่ะ
อือฮึ และการตอบคำถามนะครับเป็นยังไงบ้าง
การตอบคำถามรู้สึกเป็นยังก็โอเคค่ะเซอร์ไพรส์ดี
<laughs>
<laughs> แล้วก็ตอบคำถามได้ดีไม่มีข้อบกพร่อง
อ่า ฝั่งทีมล่ะครับรู้สึกยังไงเพราะวันนี้มงก็เป็นของเราสักที
ดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆ ต้องขอบคุณทางทีมทางกองแล้วก็มิ้ยาค่ะ ที่เปิดโอกาสให้เด็กคนนี้ <laughs> ใช่ค่ะ ได้ทำตามความฝัน แล้วก็ได้แสดงศักยภาพของตัวเอง แล้วก็ได้แสดงให้เห็นว่า หนูก็ทำได้
มันทำการพิสูจน์เราอ่ะมันทำให้เห็นหลายหลายๆเวทีมาจนได้มงเลยนะความพยายามของเรา
ใช่ค่ะ พยายามมากๆ พยายามพัฒนาในด้านไหนที่โดนติหรือว่าด้านไหนที่มีการแนะนำมาหนูก็นำมาปรับ
อืม อืม
แล้วก็ทำอย่างเต็มที่ในทุกๆรอบใช่ค่ะ
อืม
ทั้งการเก็บตัวหรือว่าในวัน final วันนี้ใช่ค่ะ เต็มที่มากๆ
อย่างวันนี้ก็มีคนชื่นชมเรื่องการ speech เพราะว่าปกติเราจะ speech เป็นภาษาอังกฤษแต่วันนี้เรา speech มันภาษาไทยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ รู้สึกดีใจค่ะที่มีคนชื่นชมเพราะว่าหนูพยายามมากๆด้วยการที่หน้าที่การงานของเราเมื่อก่อนนะคะต้องใช้ภาษาอังกฤษ
อือฮึ
100%เลยแล้วก็การใช้ชีวิตใช้ภาษาอังกฤษ 100%แล้วการที่จะมายืนอยู่บนเวทีนี้ค่ะหนูตั้งปฏิญาณกับตัวเองว่าหนูต้องฝึกภาษาไทยแล้วก็ต้องฝึกพูดคนเดียวมากๆเพราะว่าอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าหนูก็สามารถพูดภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ค่ะใช่
อือฮึ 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 ตอนจับมืออะครับเรารู้สึกยังไงบ้างว่าเราจะเป็นเราหรือจะเป็นเพื่อนนะครับ ในใจตอนนั้น
เอาจริงๆครีมคิดว่าอาจจะเป็นครีมเพราะว่าครีมทำเต็มที่มากๆค่ะแล้วก็
<chuckles>
<laughs> ใช่แล้วก็มั่นใจแต่ถ้าเราไม่ได้อะครีมก็ไม่เสียใจเลยเพราะว่าครีมคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะได้หรือไม่ได้ความสำเร็จสูงสุดของคนเราอะบางครั้งอาจจะไม่ใช่มงกุฎเสมอไปใช่ค่ะ
อือฮึ อือฮึ หลังจากนี้เราได้มงแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับเพื่อนๆ75 76จังหวัดครับน้องครีม
ครีมคิดว่าอาจจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะที่ครีมสามารถสื่อสารได้แล้วก็ทัศนคติของเราที่
อือฮึ
มีอยู่ในตัวใช่ค่ะสิ่งนี้แหละค่ะที่ครีม
อือฮึ
อยากจะให้พูดภาษาอังกฤษกับ inter fan ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
Hello, all Interfans. <laughs> Finally, I got my crown. I'm so proud of myself and so proud for all of the team and also Mia. And I'm Cream Ariyakon Supitak. I'm Miss Universe Songkhla now. So you guys can support me นะคะ แล้วก็ พี่มิ้ยาพี่ไนซ์นะคะ
ไนท์
for Miss Universe Thailand journey this year นะคะ Thank you so much. <laughs>
ฝั่งไหนล่ะครับเราจะมีอะไรที่จะไปสู้กับเพื่อนๆครับเอาอะไรออกไปสักโชว์ศักยภาพครับ
สำหรับไนท์ก็คือเรื่องสาย performance เลยแล้วก็จะพัฒนาเรื่องอื่นๆตามมาด้วยเรื่องภาษาภาษาของเรามีคนพูดด้วยแล้วก็คือน้องครีมนั่นเองตอนอยู่ห้องเป็น
อือฮึ เออ
roommate กันก็พยายามที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษกันว่าน้องพี่พูดอย่างนี้ได้ไหมน้องบอกพูดไปเลยพี่ไนท์ตรงนี้ไนท์สามารถไปพัฒนาต่อยอดได้แล้วก็หลายๆด้านพร้อมพัฒนาเรื่อยๆอยากให้ทุกคนคอยติดตามว่าจะพัฒนาในด้านไหนค่ะ
อือฮึ อืม ก็แปลว่าถ้าเข้ากองใหญ่ก็ไม่มีปัญหาว่าเราจะไม่มีเพื่อนมีอะไรเพราะว่าเรา มีคู่
ใช่ค่ะถือ
เป็น roommate กัน
roommate
อือฮึ
น้องไนท์คะด้วยความที่น้องไนท์อะเคยประกวดมิสแกรนด์มาก่อน
กันด้วย
อือฮึ
แล้วเนี้ยเป็นเวทีมิสยูนิเวิร์สน้องไนท์มีอะไรจะปรับเพื่อให้แฟนนางงามได้เห็นว่ามีข้อแตกต่างว่า มีความเป็นยูนิเวิร์สมากขึ้น
อ่าตรงนี้นะคะในปรับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าช่วง Grand อ่ะเราจะเดินแบบว่ามีสนุกสนานเฮฮาและส่วนเป็น
อือฮึ
part ของ Miss Universe ไนท์ปรับให้เดิน smooth มากขึ้นสวยมากขึ้นแล้วก็สง่ามากขึ้นให้กับสมกับ Miss Universe ของเราแล้วก็เรื่องการพูดเราก็จะพูดให้มีแบบทัศนคติที่ดีมากขึ้นซึ่งไม่แพ้เดียวกับ Grand Grand ก็มีทัศนคติเหมือนกันแต่ว่าเราจะพูดแบบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นค่ะสำหรับ Miss Universe เรา
คิดว่ามันบริบท แกรนด์กับมิสยูนิเวิร์สมันแตกต่างกันไหมครับ
คิดว่าแตกต่างค่ะสองบริบทนี้ก็คือชัดเจนเลย
อืม
ทางแกนก็จะเป็นแนวสนุกสนานเฮฮาแล้วก็เชียร์มันเชียร์สะใจ และทางส่วน Miss Universe ของเรานะคะจะขายเน้นแบบความแพงความ luxury แล้วก็ตอบโจทย์สังคมอย่างแน่นอน
เออก็แน่นอนค่ะต้อง top 5
อืม
แน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะเมื่อกี้ พี่แชมป์บอกว่าเราเคยทำ top 10มาแล้วมีต่อไปเราต้อง top 5ค่ะก็
อืม
จะพยายามนะคะทำอย่างที่พี่แชมป์แนะนำนะคะ <laughs> ค่ะ dead air อยู่ <laughs> ค่ะ
สุดท้ายให้ฝากอ่ะ
ฝาก
อ่ะ
ทีมฝากกับเผื่ออยากขอบคุณใครอยากฝากด้อมฝากอะไรแบบนี้ได้เลย
ค่ะก็
ใกล้แล้ว
ครีมนะคะ Miss Universe สงขลานะคะ ครีมขอฝากขอบคุณนะคะ แม่ๆทุกคนนะคะ ที่คอยเชียร์พี่ๆสื่อทุกสำนักเลยที่คอยติดตามนะคะ ตั้งแต่เวทีแรกจนเวทีนี้นะคะ จนหนูมีมงบนหัวแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ด้อมนะคะ ด้อมมัวหน้าขอบคุณมากที่ส่งครีมมาจนถึงจุดนี้นะคะ ถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนแล้วก็คงไม่มีครีมในวันนี้จริงๆ ใช่ค่ะ ครีมต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอฝากด้วยนะคะ ครีมอาริยากรสุพิทักษ์นะคะ Miss Universe สงขลานะคะ จะทำหน้าที่นี้นะคะ ให้ดีที่สุดในเวที Miss Universe Thailand ในปีนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสำหรับไนท์นะคะเป็น Miss Universe สตูลนะคะก็อันดับแรกเลยก็ขอขอบคุณมิ้ยาที่เล็งเห็นความสามารถในตัวหนูแล้วก็มอบสายสะพาย Miss Universe สตูลมาให้หนูดูแลและไนท์เชื่อค่ะว่าทุกๆวันไนท์จะทำให้ดีที่สุดทำให้ดีกว่าวันก่อนๆที่เคยทำมาและจะถือสายสะพายนี้อย่างแข็งแกร่งและสมศักดิ์ศรีอย่างแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร